แนะนำแนวทางสำหรับคนที่เริ่มสนใจหน่อยครับให้เป็นแนวทางชอบอะไรศึกษาในสิ่งที่เราชอบอย่าอยากที่จะหยิบเงินแสนเงินล้านจากพระจากวงการพระมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอย่าเพ้อฝันว่าซื้อร้อยต้องขายแสนเหมือนคนอื่นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคุณต้องมีความรู้ก่อนคุณถึงจะทำแบบนั้นได้ แล้วการที่จะมีความรู้ คุณต้องศึกษา ทีละอย่าง จากสิ่งที่คุณชอบก่อนถูกไหมครับวันนี้ศึกษาต้นมะม่วงศึกษาเสร็จค่อยไปศึกษาต้นมะขามค่อยไปศึกษาต้นข้าวโพดคุณก็จะปลูกได้ทั้งมะม่วงมะขามข้าวโพดนั่นแหละครับเลือกศึกษาในสิ่งที่เราชอบอยากซื้อพระศึกษาก่อนอยากซื้อพระได้เยอะๆก็ศึกษาเยอะๆก็จะว่าซื้อพระได้เยอะขึ้นนะครับคนขายพระบางคนยังอ่านอักขระไม่ได้เลยสำคัญ การอ่านภาษาในเหรียญสำคัญที่สุด มันก็เหมือนเอกสารกำกับยาเป็นภาษาอังกฤษ คุณอ่านไม่ออก danger ซดเข้าไปคุณก็เดี้ยงพอดีสำคัญครับพระเนื้อผงเก่าที่ไม่มีอะไรบอกสักอย่างจะหาข้อมูลของพระได้อย่างไรง่ายมากครับนะฮะพิมพ์ตรงกับที่ไหนมากที่สุดความเก่าของอายุพระองค์นั้นประมาณพ.ศ.อะไรพระองค์นี้เก่าประมาณปี 80 หลับตานึกในปี 80 หลวงพ่ออะไรมีชีวิตอยู่แล้วพิมพ์เนี้ยใกล้กับสำนักไหนในปี 80 ที่เรานึกหน้าหลวงพ่อได้ง่ายไหมแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าพระองค์เนี้ยประมาณปี 80 เพราะคูณเปล่าปู่เพิ่มเปล่าปู่หลิวเปล่าโอ้พระทั้งประเทศดังๆจะอยู่ในสมองคุณหมดเลย คุณจะแยกให้เหลือแคบลงไม่ได้ แต่ถ้าคุณรู้ว่าพระองค์นี้สร้างปี 60 หลับตาเลย 60 ใครยังอยู่พ่อเงินบางคลานพ่อทาพเนียงแตกปู่เอี่ยมวัดหนัง เห็นไหม เราหลับตานึกอันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดพิมพ์แบบนี้คล้ายทางนครถมตัดปู่เอี่ยมออกไปเหลือพ่อทาเหลือปู่นาคเหลือปู่ดี โอเคคราวนี้ไปดูซิว่าพระพ่อทาพิมพ์เป็นยังไงพระปู่ดีพิมพ์เป็นยังไงพระปู่นาคพิมพ์เป็นยังไงโอเคเฮ้ยอันนี้มีรอยจานพ่อทาไม่จานตัดออก ปู่นาคจานแบบนี้ปู่ดีจานแบบนี้ลงอิติปิดอันนั้นลงนะโมพุทธายะโป๊ะเชะอันนี้เป็นปู่ดีหรือปู่นาคนี่ไงคือคุณต้องตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปก่อนเห็นป่ะ ฉะนั้นสิ่งที่ผมวิเคราะห์น่ะมันคือคุณต้องรู้ประวัติก่อน รู้ความเก่าพระพอรู้ความเก่าพระเสร็จคุณก็จะรู้ว่าในตอนนั้นเป็นใครเหมือนคุณดูอะหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ผลิตมาปี 2530 2530 2530 2530 สรพงษ์ชาตรีอยู่ไหม กรุงศรีวิไลจารุณีสุขสวัสดิ์สันติสุข โอเคคุณรู้แล้วว่ามีใครอยู่ในช่วงนั้นบ้างเห็นไหมนั่นแหละครับมันคือการวิเคราะห์จากพระมันไม่ใช่มัวแต่ถามเขาอันนี้หลวงพ่ออะไรพี่อันนี้ที่ไหนพี่อันนี้หลวงพ่ออะไรที่ไหนถาม5คนตอบไม่เหมือนกัน5คนตายสับสนกว่าเก่า นะครับพอเจตแก่นเพชร นี่พอพินดีจริงๆแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะพินใช้ได้เห็นผลอยู่แล้วครับนะครับอยากรู้ว่าตอนเล่นพระแรกๆเห็นเขาดูพระกันเวลาคนเยอะๆอยากจะพูดว่าแท้หรือเก๊แต่ไม่กล้าพูดเป็นเหมือนกันไหมอันนั้นก็แล้วแต่ครับแล้วแต่วิจารณญาณพี่โอ๊ตเล่าประวัติหลวงพ่อแก้ววัดหนองเอียนหน่อยพ่อแก้ววัดหนองเอียนเดิมแกอยู่วัดถ้ำกวยโพรามนะครับแล้วแกก็เป็นเจ้าอาวาสนะฮะ วัดหนองเอียนเก่งครับเสกวัวขึ้นมาขวิดจอมปลวกได้อะ ฉะนั้นวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ก่อน แต่ผมสังเกตเพื่อนๆคุย มันไม่เหมือนสภากาแฟ เพื่อนๆยังให้เกียรติผมอยู่ว่าผมคือผู้รู้เห็นไหมพอคุณคุยว่าผมคือผู้รู้คุณคือผู้ไม่รู้เนี่ย มันไม่ได้คุยเหมือนเพื่อนมันไม่ได้คุยเหมือนเปิดอก คุณจะเลือกถามให้ผมตอบมันไม่ได้คุยกันเหมือนถ้าเกิดว่าเพื่อนคุยกันเฮ้ยไอแบบนี้เราว่าผงแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นประมาณนี้อันนี้เนื้อสีอย่างนี้สบู่เลือดเฮ้ยจะมี มันค่อยๆปรับเดี๋ยวมันเชื่อวันหนึ่งเราจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ ใช่ พอสง่าวัดหนองม่วง search Google เลยสวัสดีครับผมไม่ใช่บ้าแต่ฟุตบอลนะครับพระเครื่องผมก็รู้ครับอาจารย์วุฒิเชื่ออันนี้เชื่ออยู่ หลวงพ่อทองวัดสินวิเศษล่ะครับพ่อทองสินวิเศษเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อช่วงวัดโช นะครับเหรียญท่านสร้างสองครั้งข้างยุคแรกข้างเลื่อยยุคสองข้างปั๊ม เรื่องราวของอภินิหารของรูปหล่อท่านก็คือ มีคนจะย้ายรูปหล่อท่าน แล้วเกิดว่าวันนั้นเนี่ยเป็นงานพระราชทานเพลิงศพคนสำคัญคนหนึ่งพอดีแล้วรูปหล่อท่านเนี่ยอยู่ตรงใกล้ๆสนามซึ่งคนก็มองว่าเกะกะ ก็จะย้ายตกลงกันว่าจะย้ายกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เตรียมการกันว่าจะย้ายไอในวันที่มีงานวันนั้นน่ะฝนตก แล้วไฟพระราชทานเพลิงมานะครับทุกคนทำยังไงล่ะนึกอะไรไม่ได้ก็ไปไหว้ หลวงปู่ก็บอกว่าหลวงปู่ถ้าหลวงปู่ช่วยครั้งนี้ จะไม่ย้ายรูปหล่อหลวงปู่ละ ปรากฏว่าฝนตกครับตกรอบวัดเลย แต่ในวัดไม่ตก นอกกำแพงวัดฝนตกรอบหมดเลยแต่ในวัดไม่ตกนี่แหละครับคืออภินิหารที่ทำให้ รูปหล่อ รูปเหมือนของหลวงปู่ทองวัดศรีวิเศษยังตั้งอยู่ที่เดิม ไม่มีใครกล้าย้าย นะครับเหรียญท่านเป็นเสมานะครับพี่เคยโดนพระเก๊แบบเฉียบไหม ผมบอกเลยครับว่าไอ้ในสมัยก่อนๆมันก็อาจจะโดนนะแต่เวลาดูพระเป็นแล้วมันต้องโดนให้น้อยลงหรือไม่โดนเลย ถ้าใครบอกว่าทุกวันนี้ก็โดนพระเก๊ได้ไม่ผิดแล้วที่กูซื้อมึงมามันจะเก๊หรือมันจะแท้ คนที่เก่งขึ้นต้องโดนพระเก๊น้อยลงหรือไม่โดนเลยนั่นแหละครับ ถ้าใครบอกว่าเป็นเซียนโดนพระเก๊ได้ไม่ผิดผมบอกอันนั้นไม่ถูกนะอันนั้นไม่ถูกครับ เพื่อนในวงการที่สนิท กันมีใครบ้างเพื่อนๆในวงการพระของโอ๊ตที่สนิทกันมีใครบ้าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็สนิทกับทุกคนนะผมก็ไม่รู้ว่าผมสนิทกับเขาเขาอยากจะสนิทกับผมหรือเปล่าสอนดูเนื้อพระพศครับนะฮะ อยากรู้ประวัติพระกุวัดคลองข่อยครับพี่ผมเคยทำไลฟ์พี่สามารถ search ใน YouTube ก่อน นะครับแล้วสงสัยอะไรมาถามผมเพิ่มเติมนะครับพ่อพินเนี่ยผมมองเลย ถ้าถามว่าพระอะไรที่ใช้ แล้วเห็นผลจริงๆนะครับพระวัดถ้ำขุนแผนกับว่าพระวัดอุบลใช้ไปเลยครับอันนี้คือเรื่องจริง ทำไมเซียนพระตลาดล่างบอกว่าเซียนห้างเล่นพระเก๊แต่เซียนห้างว่าเซียน เขาไปว่ากันทำไมเพื่ออะไรผมบอกไปว่ากันเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์ครับและไอ้สิ่งที่ฟังมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เรา มันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเรานะใครจะว่าของใครเก๊ใครว่าไม่มีประโยชน์กับตัวเราเลยเราจะเอาเวลาไปนั่งฟังเขานินทากันทำไม เอาเวลา มาศึกษาพระเครื่องให้ตัวเราดูพระเป็นดีกว่านะครับบางคนทำหนังสือชี้ตำหนิแท้เก๊ ตัวเองยังเช่าพระเก๊อยู่แล้วบอกว่าไม่แปลกอันนั้นแปลกครับ อันนั้นแปลกนะครับอันนั้นแปลกแน่แล้วเหรียญพ่อทองมีเก๊ไหมวันนี้ไม่มีพรุ่งนี้ก็มีดูแท้ให้เป็นเก๊มีกี่แบบอย่าไปสนใจ นะครับดูแท้ให้เป็นพอแล้ว นะ ทำไมฮะถ้าเก๊ดีคุณจะซื้อเหรอหรือเก๊ห่างคุณจะซื้อถูกเหรอไร้สาระครับซื้อแท้อย่างเดียวดูแท้ให้เป็นไม่เหมือนแท้คือเก๊จบนะ โชว์ผ้าในคอหน่อยโอ้พี่คำถามที่ดีมากเลยผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับแต่ผมเตรียมไว้แล้วล่ะผม ชุดในคอผมก็จะมีเนี่ยแหละครับเหรียญยันดวง เหรียญมหาละรวยวัดถ้ำขุนแผนแล้วก็เหรียญยันดวงวัดถ้ำขุนแผน นะครับ แล้วก็จะมี เหรียญเงาะถอดลูกแล้วก็รูปหล่อหลวงปู่ยิ้ม นะครับ แล้วก็จะมี เลดหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ ก็ถามว่าผมเล่นพระมากี่ปี ผมเล่นพระ มา6 ปีจึงซื้อเลสเส้นนี้ ฉะนั้นเลสเส้นนี้อยู่กับผมมาทั้งหมด13 ปีนะครับ อยากทราบเรื่องเหรียญ3แถววัดใต้หน่อยครับเหรียญ3แถววัดใต้มันเป็นยังไงครับ อยากทราบเรื่องอะไรเกี่ยวกับเหรียญ3แถววัดใต้ว่ามา เหรียญเงาะถอดรูปถ้าไม่ดีผมจะใช้เหรอนะครับ คุณโน้ตคิดว่าเหรียญปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่ามีเหรียญหล่อไหม เขามีหล่อเป็นประภามณฑลอยู่แล้วนี่ครับนะ เหรียญปั๊มก็คงจะเป็นแค่ปั๊มแหละครับ ขอบคุณครับพี่นายสมคิด น็อตปากีใช่ทีมงานคุณโน้ตหรือเปล่าเมื่อก่อนเคยใช่ตอนนี้เขาก็แยกไปทำของเขาเองแล้วครับ พระสมเด็จวัดกลางนี้สิมาหาเองเลยสุดยอดครับ พอดีมีอยู่เหรียญหนึ่งครับคนพื้นที่บอกยังไม่มีครับ ก็ส่งมาดูได้ อยากรู้ประวัติหลวงปู่ทวด ทีมสร้างครับพี่ อันนี้น่าสนใจประวัติหลวงปู่ทวดและทีมสร้าง ผมถามพี่ว่าพระ10รุ่นใช้ทีมสร้างทีมเดิมหรือเปล่า พี่ชัยคนโคก อันนี้ผมคุยกับพี่ เราพิมพ์ตอบกันให้คนอื่น รับรู้ทัศนคติเรื่องนี้ผมถามว่าประวัติปู่ทวด ทีมสร้างครับพี่ พระ20รุ่น ทีมงานคนสร้างคนเดียวกันไหม